ประชันกันนิดหน่อย นะคะท่านนายกนะคะบอกว่าต้องรสชาตินะคะเชื่อเฉือนกันไม่ทราบนะคะแต่ว่าเรื่องกันนะคะกลิ่นนะคะถ้าพอแดงชิมนั่นก็หอมเหมือนพิธีกรด้วยนะคะนะคะจะได้ช่วยชิมนะคะ
พี่แหม่มจะได้ชิมทุกร้านนะคะ
หอมแล้วเห็นบัวลอยแล้ว
ไปไปด้านข้างดีกว่า
ออกไปด้านข้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ไปดูด้านข้าง
ชุมชนมือเป่งนะคะหมูหมกมาในแกงอ่อมใช่ไหมคะ น่าทานมากๆเลยมาเป็นตัวเลย
แต่ทุกอาทิตย์มันจะต้องซื้อ
นะคะท่านประธานบอกว่าเดี๋ยวตามท่านประธานนิดหนึ่ง โอ้โห เอาจริงหนูไม่เคยทาน ซุปเปอร์ตีนไก่
เรียกว่าวันนี้ทุกชุมชนทำอร่อยที่สุดในโลก
นะคะขอบคุณค่ะ เรามีอุปกรณ์ให้ท่านชิมจริงๆแล้วก็อยากจะด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่ กดแตงโมสิบหกนะคะ พี่แม่ออกมาจากออมออมปูได้แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ชุมชนกุดแปงโมสิบหก
อ่ากรรมการเออ
เราจะผ่านไปนะคะ
อันนี้ ออม
แค่หมูอร่อยที่สุดในโลกจริงๆพี่แหม่มยังอยู่ที่ตรงนั้นเนาะนะคะ
กะทินะคะ ในตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ สภาเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อแม่คะ อร่อยใช่ไหม
กับข้าวมาให้ทานอยู่
ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับนางรำนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ <laughs> ได้ ชุมชนท่านประสิทธิ์สุภาจากชุมชนบูรณะค่ะ อ่ะขอเสียง
โบราณชมเทียนพรรษางดงามราวกับละครรำที่ชายโย ส่งให้เจ้าได้ละไปเที่ยวไปชมก็จังว่าเมืองอุบลและสมคำคนว่าเมือง รื่นเริงสนุกสนานคนอีสานร่วมแรงร่วมใจเอาบุญบั้งไฟเมืองอุบลบ้านเฮาเอาบุญบั้งไฟเมืองอุบล ขอเสียงคนโหละนอบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟละมาแต่พ่อแต่แม่จุดขึ้นมาละช่วยกันขอพรขอให้ฝนนั้นตกลงมาตกลงมาแล้วให้น้ำท่วมทงตกลงตกแม่น้องตกลงตกสาวอุบลละว่างามแท้ละแม่น
โอ้โห สวย นิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ
จะมี
จากชุมชน
มีความสำคัญ
สามัคคี
ต่อไป ได้ในถุงแต่พี่แหม่มยังไม่รู้ว่าเป็นของอะไร
รู้แล้วว่าปูอร่อยเพราะอะไรอร่อยเพราะคนขูด
ใช่ค่ะ
ค่ะมาเป็นตัวเลยค่ะปูนะคะ
ชนะเลิศ ประเภท
ที่เรามอบให้ แต่ละชุม
ค่ะ
ด้วยนะคะ
เผ็ดและไม่เผ็ด ค่ะ
ค่ะการันตีผู้บริหารสถานศึกษานะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติแล้วก็รวมถึงในส่วนของคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้นะคะก็ได้ให้เกียรติเป็นคณะกรรมการนะคะในส่วนของการประกวด อาหารแต่ละประเภทนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของสตรีดีเด่นของเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านเลยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ต้องขอบคุณในส่วนของคณะทำงานนะคะกองสวัสดิการสังคมทุกๆท่านค่ะที่จัดกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะคะให้กับสตรีดีเด่นนะคะแล้วก็สตรีในส่วนของชุมชนชนชุมชนทั้ง ยี่สิบแปด ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบของเราค่ะปีหน้านะคะเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ